ถึงบอกว่าแม้แต่หน้าเดียวบางทียังออกเลย คุณดูหนังก็ได้หนังเนี่ยบางทีที่มันไอ้ดาราเนี่ยมันแสดงมันก็ต้องพยายามใส่อารมณ์ใช่ไหมใส่อารมณ์อ่ะบางทีโอ้โห มันแสดงเป็นแบบคนเจ้าชู้แสดงเป็นแบบอะไรพวกนี้ เราก็จะเห็นได้เลยไม่ต้องไปบอกแล้วไม่ต้องไปดูตัวมันหรอกดูแต่หน้ามันก็รู้แล้วโอ้ยคนนี้ก็ล่อนเหลือเกิน มันรู้ได้ แต่อันนั้นอ่ะให้เห็นถึงลักษณะของ กิเลส ของคนที่มี แต่ในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงบอกแล้วไมตรี พูดถึงความรู้สึกที่ดี เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนี่ย เห็นแล้วก็สบตากันเนี่ย มันก็จะเข้าใจเหมือนกัน จะมีความรู้สึกดีๆต่อกันเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นนะถ้าคุณกลัว คุณก็ไม่กล้าสบตาใครเลยนะบางคนขี้กลัวมากเนี่ย บางทีมีคนมองมาเนี่ยโอ้โหต้องหลบ ไม่กล้า มองตาก็เลยไม่กล้าอะไรเลยไอ้อย่างนี้บางทีก็ขี้กลัวเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่า เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวใครมองก็ต้องมองตอบ ไม่ใช่นะเพราะ การสำรวมเนี่ยก็ไม่ใช่เที่ยวไปมองตาใครต่อใครเขา การสำรวมเนี่ยมันก็อะไรอะหลบตาเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องมองก่อน ถ้าไม่มองมันก็ไม่รู้ แล้วมันก็ต้องมองก่อนพอมองปั๊บแต่ไม่สบตา เหมือนอย่างกับสมณะไปบิณฑบาตเนี่ย พระเจ้าท่านก็ให้สายตาเนี่ยมองไปข้างหน้า แต่ว่ามอง ภายในระยะ3 เมตรคือพูดง่ายว่าแม้ว่าตาเนี่ยหน้านี่จะตรง นะไม่ก้มหน้านะหน้านี่จะตรงก็ตามแต่สายตาต้องกดลง เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยตาให้สำรวม แล้วหน้าจริงๆก็ไม่ควรตรงหรอกจริงๆมันก็ควรที่จะ อะไรอ่ะ ก้มๆนิดๆใช่ เพราะจะดูอาการสำรวมมากกว่า อย่างเงี้ย แต่ว่าแหมไม่มองหน้าใครเลยนะใครใส่บาตรก็ไม่รู้นะบางที แหมจะกดต่ำอยู่เรื่อยก็ โถ่เอ้ยเคยอ่ะอาตมาเคยอ่ะ บางทีเนี่ยแหละก็พยายามเอาละวันนี้พยายามจะสำรวมพยายามไม่เงยเลยนะ ไม่เงยหมายถึงไม่เงยสายตานะ ไม่เงยสายตา เดินเดินเดินไปเคยหัวเนี่ยเกี่ยวกิ่งไม้ไปเลย <laughs> เพราะคือไม่ได้มองสูงเลยไง เพราะฉะนั้นไม่ทันเห็นบางทีบางที่มันมีไอ้กิ่งไม้ยื่นออกมาไอ้แถวฟุตบาท เกี่ยวหัวเนี่ยบางทีเป็นแผลไปเลยก็ยังมีเลยบอกโอ้โหหรือบางที ไอ้กิ่งไม้มันจะบาดลูกตาเอาอะ เพราะเราไม่ได้มองจริงๆเรากดสายตาลงต่ำไงมันก็เลยไม่ยกสายตามองตรงหน้ายังไม่มองเลยมันกดลงต่ำมันก็ระดับสายตาเนี่ยก็ไม่ได้มองละ แบบเปิดรถไฟต่ำอะ <laughs> เข้าใจบอกมา นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เราก็บอกว่าเราพยายามจะฝึกสำรวม ส่วนใหญ่บิณฑบาตเนี่ย พุทธเจ้าท่านสอนไปหมดละ เนี่ยก็ควรจะสำรวมถึงบอกว่าเดินนี่นะ ต้องเดิน ก้าวเท้าให้เท่ากันนะ ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาก็ต้องพยายามให้จังหวะให้ห่าง สม่ำเสมอ มือไม่ไกวตัวไม่แกว่ง แล้วก็ตัวต้องตรง เนี่ยแล้วก็ต้องเนี่ยก้มไอ สายตาเนี่ยระดับเนี่ย3 เมตรจริงๆท่านใช้คำว่า ระยะแอก อะ อย่างขับขี่เกวียนอย่างเงี้ยใช่ไหม จากคนนั่งไปเนี่ย จนไปถึงไอ้แอกที่เขาใส่วัว ที่เอาไว้บังคับเนี่ย นั่นแหละมันก็จะประมาณอย่างนี้แหละ 2-3 เมตรเนี่ยแหละ นะ ในพระไตรปิฎกก็จะใช้สำนวนพวกนี้แต่เนี่ยเป็นการฝึกสำรวม มันก็จะต้องรู้ นะเดี๋ยวบอกไปแหมบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นมิตรกับใคร แล้วเราก็ต้องการรู้ว่าใครก็เป็นมิตรกับเราก็เลยคราวนี้มองใครก็ต้องมองตอบ นี่พูดมาหลายแง่มุมแล้วนะ พยายามพูดดักไว้ หลายๆมุมแล้ว เพราะนั้นถึงบอกว่ามันก็ต้องมอง แล้วก็ต้องยิ้มบอกแล้วก็ต้องยิ้มตอบ ตาเนี่ยแหละก็ต้องยิ้มตอบ แล้วยิ้มดีๆล่ะ อย่ายิ้มแบบยั่วยวนกวน <laughs> เขาด้วยนะต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องรู้ว่ายังไง แล้วก็ต้องรู้ว่า แหมไม่ใช่คราวนี้เลย แป้นแลนแหมไอ้นั่นเจอใครก็ ต้องสบตาหน่อยต้องสบตาหน่อยโอ้ มันอะไรจะฉลาดปานนั้นน่ะนะ ก็มันก็แค่ เจอกันรู้กันใช่ไหมแล้วก็เอ้านอกนั้นก็เอารู้จักสำรวมบางที แหมไม่ต้อง ต่อเจอหน้าใครก็หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย ขอสบตาหน่อยที่ <laughs> ดูที่ว่าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู <laughs> เดี๋ยวก็ได้เรื่องตอนนั้นเองอ่ะ เอ้าพยายามบอกเกือบหลายๆมุมแล้ว นะเอ้าอาการเหล่านี้ นะ อ๋อมีอีกข้อหนึ่ง ประพฤติตรงกันข้ามกับเราเสมอ อ๋อเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้ว นี่คืออีกหัวข้อหนึ่ง ว่าคือทำอะไรเนี่ยชอบทำตรงกันข้ามกับเรา เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเราเดินไปซ้ายเขาจะไปขวา พอเราบอกว่า ไปเหอะไปขึ้นบนพระวิหารกันดีกว่า บอกไม่ฮะเดี๋ยวจะอยู่ที่ศาลา พอเราจะขึ้นเผลอๆเดี๋ยวเขาจะไปไหนของเขาคือพูดง่ายๆว่าไม่คล้อยตามไม่อะไรกับเราเลยอ่ะ แล้วก็ที่แน่ๆคือบางทีอ่ะ จะตรงกันข้ามกับเราเนี่ยยิ่งชัดเลย ยิ่งชัดเลยแต่พูดอย่างนี้เนี่ยให้เห็นว่าคนที่เกลียดเราเขาก็ทำอย่างนี้จริงๆหรือศัตรูเราก็จะทำอย่างนี้จริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำอย่างนี้จะเป็นศัตรูเราหมดนะ อย่าเข้าใจผิดนะ คนที่ มีประชาธิปไตยพอ ทำตรงกันข้ามกับเราเลย ถ้าเราเป็นคนมีประชาธิปไตยพอ เราเชียร์นายกเอาสมมตินะสมมติว่าเราเชียร์นายก อีกคนหนึ่งค้านต้านนายกเอา นี่พยายามยกตัวอย่างกลับข้างกันบ้างนะ สมมุติว่าเราเชียร์นายก เขา ไม่เอานายก อย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นศัตรูเรา อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นที่ ต่างกัน แต่เขาไม่ได้เป็นศัตรูนะ ถ้าคราวนี้ ถ้า เขาเองเขาชัดว่าอันนี้เฉพาะความคิดเห็นแตกต่าง และในโลกนี้ ไม่มีหรอกจะไปให้คิดอะไรเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ ประชาธิปไตยต้องมีให้เลือกได้ เดี๋ยวนี้เขาแพทย์ทางเลือกทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเขาก็ทางเลือกเขามีทางให้เลือก ก็ฉันไม่ชอบอ่ะฉันก็ค้านแย้งได้ไม่งั้นรัฐสภาจะไปมีฝ่ายค้านไว้ทำไม ก็มีแต่รัฐบาลก็พอสิก็จบ เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยจริงต้องมีฝ่ายค้านด้วย แต่ฝ่ายค้านถือว่าเป็นศัตรูกับรัฐบาลไหมไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นศัตรูนะ ถ้า อาการที่จะเป็นศัตรูเนี่ยที่บอกว่าตรงกันข้ามนี่ก็คือ การกระทำความรู้สึกโดยเฉพาะจิตใจ จิตใจเนี่ยแบบว่าเกลียดชัง จิตใจเนี่ยแบบ แค้นเคือง จิตใจนี่ผูกโกรธจิตใจอะไรพวกนี้นี่ศัตรู พวกนี้นี่เป็นศัตรูกัน แต่อันนี้คิดเห็นต่างกัน อันนี้ชอบกินข้าวต้มอันนั้นชอบกินข้าวสวย จริงๆแล้วเป็นไรไปล่ะ ถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ยนะ อ้าวก็ดีดิก็กินข้าวต้มก็กินไปดิกินข้าวสวยก็กินไปดิ คุณจะกินข้าวขาวก็กินไปดิเอาคนนี้เขาจะกินข้าวดำอ่ะ เขาจะกินข้าวดำเอา กินแล้วก็ไม่ตายอะนะ กินแล้วไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไร อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาสิก็ต้องเคารพสิทธิ์กันแล้วก็ยกให้ เพราะถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยแม้อันนี้จะตรงข้ามกันเลย แต่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรด้วย ได้ ถามพวกคุณในที่นี้เลยเนี่ย พวกคุณคิดว่าคุณเป็นมิตรกันไหม ในที่นี้ เป็นไหม เป็นใช่ไหม แล้วคุณต้องทำตรงกันไหม แล้วมีไหมที่ทำตรงข้ามกัน มีแน่นอนอยู่แล้ว บางคนนี่ชอบหนังตลกจะดูหนังตลก บางคนต้องดูบูบู บางคนไม่ชอบบูบูเลยอ่ะ อาตมาก็เอ้าจะเป็นไรไปล่ะ แต่คราวนี้จะอยู่ร่วมกันบางที ยิ่งเกิดสถานการณ์บังคับว่า เลือกดูได้เรื่องเดียว เลือกดูได้เรื่องเดียว แต่คนดูเนี่ยสมมุตินะ คนดู3คนนะ คนหนึ่งชอบหนังรักๆคนหนึ่งชอบหนังบู๊คนหนึ่งชอบหนังตลก แล้วให้เลือกดูหนังได้เรื่องเดียวจะทำยังไง จะทำยังไงอ่ะเพราะมันคิดไม่ตรงกันอยู่แล้วมันชอบไม่ตรงกันอยู่แล้วจะทำยังไง ยอมยังไงอ่ะ ฮะ ยอมยังไง เนี่ย3คนเนี่ยจะทำยังไง วิธีแก้ปัญหา คนที่ จะเป็นศัตรูกับคนอื่นเนี่ยนะ คือคนที่เผด็จการหรือคนที่จะเอาแต่ใจตัวเอง ก็คือคนที่แบบว่า ต้องเอาหนังเรื่องนี้แหละ เพราะคือจะเอาแต่ตามใจตัวเองเนี่ยไม่คำนึงถึงอีก2คนเลย อย่างเงี้ยแหละจะเป็นศัตรูกับคนอื่นเขา ไม่มีทาง เพราะคนอื่นเขาจะยอมได้ไงอ่ะเพราะเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะดูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะทำยังไงถึงถามพวกคุณ เลือกดูได้เรื่องเดียว โหวตเสียงแล้วจะให้โหวตยังไง อ้าวคุณจะโหวตยังไงอ่ะสมมติว่ามีมันก็ต้องมีหนังอยู่3เรื่องถูกต้องไหม มันหนังมันมีอยู่3เรื่องใช่ไหม เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าคนดูก็มี3คน3รสนิยม ถ้าคุณมาโหวตเนี่ยไอ้แต่ละคนมันก็ ยกมือให้หนังของตัวเองทั้งนั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกมาเรื่องละ1เสียง1เสียง1เสียงแล้วคุณจะแก้ปัญหาไง ฮะ จะแก้ปัญหายังไง ไปดูแล้วทำใจ คือคุณจะทำใจยังไงมันก็ต้องได้มาเรื่องหนึ่งถูกต้องไหม หรือว่าจะให้ดู เรื่องละนิด สมมติว่ามีเวลาดูชั่วโมงครึ่ง ให้ดูเรื่องละครึ่งชั่วโมงเอ้ยใช่ไหม หรือจะเอาอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมดูหนังไม่รู้เรื่อง อันนั้นเริ่มแล้ว เริ่มว่ามีจับฉลากขึ้นมา ใช่ไหมหรือให้เลือกตั้งนี่แหละที่เขามีขึ้นมาก็คือ ให้จับฉลากกันสิ แล้วก็จะต้องยอมคราวนี้จะต้องยอมนะ ถ้าได้เรื่องไหนขึ้นมาอีกสองคนแม้ไม่ชอบก็ต้องยอมนะต้องทำใจนะ เนี่ยมันก็จะมีกติกาอย่างนี้ขึ้นมา โดยที่ทุกคนถ้าเป็นมิตรกัน รสนิยมต่างกันได้แต่ หัวใจยังเป็นมิตรกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะทำตามกติกานี้ ไม่มาโกงกันนะไม่มาแกล้งกันนะไม่อะไรนะให้บริสุทธิ์ยุติธรรมนะเพราะจับฉลากขึ้นมาได้เรื่องไหนก็ดูเรื่องนั้น อย่างเงี้ยถึงแม้จะเห็นแม้จะคิดไม่ตรงกันตรงข้ามกันเลยแต่มันมีวิธีที่จะอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ในที่สุด ก็ต้องยอม ต้องมีคนยอม เพราะ ถ้าจะอยู่ร่วมกันโดยที่มีความคิดตรงกันข้ามกันเนี่ย ต้องมีคนยอม แต่อยู่ดีๆเนี่ย ต่างคนต่างให้ยอม ไม่ยอมกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีอย่างเงี้ยจับฉลากมีอะไรขึ้นมา เพื่อเป็น ยุทธวิธี ที่จะให้ เป็นกติกาที่ต้องยอมกัน แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรม เป็นยังไงเขาที่จะต่างจากโลกโลกแล้วเมื่อกี้แบบเป็นวิธีการทั่วไปเป็นวิธีการแบบโลกโลก แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมล่ะ เป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราอยากลดกิเลสเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ย เอาเลยคุณอยากจะดูหนังเรื่องนั้นให้คุณดูเลย เรายอมเลยไม่ต้องจับฉลาก เพราะนักปฏิบัติธรรมเป้าหมายอยู่ที่การลดกิเลสตัวเอง
ก็ถ้าทุกคนยอมทั้งสามคนแล้วจะดูเรื่องอะไร
เอายอมทั้งสามคนก็ดูเรื่องอะไรก็ได้อะสิ ใช่ไหมล่ะถ้าคุณยอมหมดทั้งสามคนแล้วมันจะไม่มีปัญหาเหรอ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยถ้าทุกคนยอมได้อยู่แล้วเรื่องไหนก็ได้เอามาเหอะ เพราะฉะนั้นอันนี้หมดปัญหาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมถึงบอก ไม่มีปัญหาพวกนี้ต่อให้รสนิยมคนละอย่างเลยก็ไม่มีปัญหา เพราะเข้าใจว่าต้องยอมกันเพราะฉะนั้นลักษณะการยอมจึงเป็นลักษณะของมิตร ฟังดูดีนะ เพราะลักษณะของการไม่ยอมจึงเป็นลักษณะของศัตรู ให้รู้ไว้เลย เวลาไหนที่เริ่มรู้สึก ไม่อยากจะยอมแล้วให้รู้เถอะ นี่แหละตอนนี้ เรากำลังสร้างใจเราเนี่ย ให้ เป็นศัตรูแล้ว สร้างจิตใจเราเนี่ยให้เป็นจิตใจในแง่ลบในแง่ร้าย ในแง่ที่เป็นศัตรูแล้วไม่ใช่มิตร เนี่ยถ้าเราพยายามเตือนตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ เอ้ยไม่ดีเลยไม่เอาอะ ต้องพยายามแก้จิตใจแก้อารมณ์แก้ความรู้สึกนี้ให้ได้ เพราะเป็นมิตรเนี่ย มันมีความสุขกว่ามันสบายกว่า ถ้าในใจคุณเนี่ย ไปสร้างศัตรูเอาไว้ คุณหนีไปไหนไม่พ้นเลยนะ เพราะมันอยู่ในใจคุณไง คุณจะไปต่างประเทศ คุณจะไปยุโรปคุณจะไปนู่นเลย 阿拉斯ก้าไปขั้วโลกเลยเอา ก็ศัตรูนี่มันอยู่ในใจคุณนี่คุณไปที่ไหนเนี่ย คุณก็มีศัตรูพกติดตัวไปตลอด แล้วคุณจะมีความสุขได้ไงใจไม่มีวันมีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมีความสุขในชีวิตจริงๆก็คือ ใจต้องเป็นมิตรใจต้องอย่าไปสร้างศัตรูไว้ เพราะฉะนั้นรู้ใจเราเมื่อไหร่ว่าโอ้ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มรู้สึกโกรธคนนั้นแค้นคนนี้ นะหรือเผลอๆไม่ใช่แค่แค้นหรอก ด่าเขาอยู่ในใจอย่างเงี้ย ต้องรีบรู้ตัวเลยว่าโอ้โหเอาละเอาละชักไปใหญ่แล้วตอนนี้ นะ ยิ่งไม่ใช่แค่ด่าเขาบอกแล้ว ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา ตบเขาอยู่ในใจเนี่ย นี่พูดตบนี่ยังดีนะบางคนโอ้โหคิดเนี่ยกระทึกกระทึกกระทืบ ในใจอ่ะ อาตมายังเคยเลยเคยโกรธคนอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะ จำได้ถึงทุกวันนี้เลยนะว่าโอ้โหโกรธคนเนี่ยคิดเลยนะมีลูกระเบิดเนี่ยจะเอาลูกระเบิดไปเขวี้ยงหัวมันเลย <laughs> เคยคิดเลยบอกโอ้โหทำไมใจเราคิด ไปได้ขนาดนั้น เพราะมันโกรธมันไม่ชอบใจไม่พอใจมันก็คิดแบบ ทำร้ายเขาคิดอะไรไปเลย แล้วก็แปลกนะมันอาจจะมีการปฏิบัติมาในอดีตก็ได้นะ เลยทำให้ เรารู้สึกได้ ตอนหลังก็มานึกเอ๊ะแล้วทำไมเราจะต้องแค้นไอ้คนนั้นคนนี้มันขนาดถึงขนาดนี้นะ ไอ้เราดูหนังบูมากไปหรือเปล่าเนี่ย บางทีนึกมันมามันเกิดเองอ่ะมันมาทบทวนมานึกในใจเองว่าแล้วทำไมเราจะต้อง เครียดแค้นชิงชังอะไรขนาดนั้น ก็โชคดีตรงนี้ที่อาจจะมีบารมีเก่าอยู่ก็ได้ ในที่สุดก็เลยมักจะ เดี๋ยวก็ช่างหัวมันเถอะ ให้อภัยมันไปอาตมาเลยเป็นคนที่ ไม่โกรธไม่เกลียดใครนานเนี่ย จริงๆนับคนที่จะแค้นแค้น มากๆเนี่ย นับหัวได้เลย จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่อารมณ์ช่วงวูบนั้นเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวก็ เลิก แล้วก็ลืมละ ลืมนี่ไม่ได้หมายถึงว่า ไอ้ลืมคนนั้นนะไม่ได้ลืมนะ แต่ลืมที่จะไป คิดจะต้องไปเกลียดเขาจะไปมันเลวยังไงมันชั่วยังไงอะไร ไม่คิดแล้ว ตัดทิ้งไปแล้ว ก็ยังจำได้นะแต่ว่ามันไม่ไปคิดถึงแล้วไง มันก็กลายเป็นแค่ความทรงจำเราเท่านั้นเอง เนี่ยก็อาจจะโชคดีอย่างนี้ เลยไม่ค่อยไปเป็นศัตรูกับใครสักเท่าไหร่ แล้วใจเราจริงๆเราก็อยากให้ใครๆรักเราอยากให้ใครๆเป็นมิตรเราอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากเป็นศัตรูอยู่แล้ว ไม่ง่ายนะอันเนี้ย เพราะอันนี้เนี่ยถ้าใครรู้สึกแบบนี้มันมีมุมกลับเหมือนกัน มุมกลับก็เลยกลายเป็น กลัวคนไม่รักเรา กลัวคนเกลียดเรา มุมดีก็คือ ทำให้เราเนี่ยก็เลย อยากทำดีๆกับทุกๆคนไงเพื่อที่ จะได้เป็นมิตรกับเรา แต่มุมกลับก็คือบางทีทำให้เรากลัว เดี๋ยว คนจะไม่รักเรา นะพูดทั้งสองมุมให้ฟัง ถ้าเรารู้ทั้งสองมุมนี้ได้เราก็ยังควรทำให้คนเนี่ย รักเรา ชอบเราดีกว่าถูกต้องไหม แต่เอ๊ะแล้วเราทำไมจะต้องไปกลัวด้วยเพราะถ้ากลัวว่าคนอื่นจะไม่รักเราเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะทำเลวคุณจะทำไม่ดีเนี่ยได้เลย เผลอๆเนี่ยคุณก็ อะไรนะต้อง ติดสินบน นะจะต้องเอาใจเขาอย่างนั้นอย่างนี้ หรือบางทีต้องยอมทำอะไรเพื่อที่จะให้เขาจะได้ไม่มาเกลียดเรา บางทีไปทำผิดได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมุมเสียมันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องรู้ให้ทั้งสองมุม ถ้าใครรู้ได้ทั้งสองมุมเนี่ยเราก็จะเป็นมิตรกับทุกคน แล้วเราก็จะไม่กลัวคนด้วย นะอาการเหล่านี้ นะก็จะทำให้เรารู้ว่านี่แหละเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู เป็นเครื่องบอกให้บัณฑิตได้เห็น ได้ฟังได้รู้ว่า นะนี้เป็นมิตรหรือเป็นศัตรู นะวันนี้ก็ หัวข้อนี้พูดเพราะว่าจริงๆมันเหมือนหญ้าปากคอกนะ มันอยู่ในชีวิตปกติเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าไม่เอามาคิดบ้างไม่เอามาพูดกันบ้างเนี่ย คุณก็ทำอย่างนั้นนะอยู่ทุกวันน่ะ แล้วถามหน่อยไอ้ที่คุณทำอย่างนั้นอยู่ทุกวันเนี่ย ส่วนใหญ่จะไปแง่บวกหรือแง่ลบ ไปแง่ลบ ไปแง่ชอบจะไปสร้างศัตรูไปแง่ที่จะไปคิดไม่ดีกับคนนั้นคนนี้ คุณไม่ค่อยสร้างมิตรหรอก เพราะว่าถ้าคุณสร้างมิตรชีวิตประเสริฐ ใช่ไหมแต่เดี๋ยวอดไม่ได้ละใครทำอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยเรา ไม่ชอบเลยเกลียด เอาอีกแล้ว เริ่มคิดแง่ลบยิ่งคิดแง่ไม่ดีแล้วทันที พอพูดไปแล้วเนี่ยนะอันเนี้ยเหมือนกับว่ามันก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละแต่จริงๆ ทำได้หรือเปล่า เผลออยู่บ่อยๆหรือเปล่าขาดสติอยู่เรื่อยๆหรือเปล่า เนี่ยแหละคนที่ตรวจจิตตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ว่า เรานี่สอบผ่านสักเท่าไหร่ หรือว่าสอบตกบ่อยๆจะรู้ได้เอง อ่ะวันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะ